พามาชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้พามา ชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ พระอาทิตย์ลูกใหญ่ ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าขยายให้เห็นอันใหญ่ๆ ลูกไฟตกใส่หลังคา พระอาทิตย์ พระอาทิตย์คือสิบ่ตกดิน คันว่าตกดินก็สิบ่แม่นพี่น้อง พระอาทิตย์ตกใส่หลังคา สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งผ่านกล้องอาจสิบ่งามคือ เบิ่งด้วยตาเปล่า ลูกสีแดง แดงจึ่งครึ่งเลย กำลังสิพ้นหลังคาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศลมเย็นเย็น บนดาดฟ้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี เห็นพระอาทิตย์ตกดินสิเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลงแล้ว ลงไปเรื่อยๆใกล้สิมิดหลังคาแล้วค่ะใกล้สิมิดหลังคาแล้ว เอาภาพคือเอาเอาเอาภาพกับบ่มัวพี่น้องค่ะ ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็ว่ามันจับแน่นอยู่ มิดหลังคาแล้วค่ะ มิดหลังคาแล้ว เอารูป บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินมาฝากกับพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลข ไปชมตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิมีตัวเลขมาฝากคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องยายวันพาส่องเลขนี่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ให้ยายวันนำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เบิดลงหลังคาแล้วค่ะพี่น้อง ลงหลังคาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็มาชมตัวเลขกันเลยนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสอง ปีหกสี่จ้ะพี่น้องจ๋า เจ้าแรกแหกหมายของแอดเปิลเด้อพี่น้องเด้อ แอดเปิลนี่ก็สถิติเพิ่นก็เข้า ดีค่ะพี่น้องค่ะ เดินดี งวดนี้เพิ่นให้มา หกห้า หกแปด หกเก้า เจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้า ปัจจัยบ่หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งล่างทั้งบน งวดนี้ให้มาหกตัวค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดเปิล ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี่ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะค่ะ อ่า เลขของแอดเปิลเพิ่นนี่ก็เดินดีเข้าดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันนี่ก็แคปไปหลายงวดอยู่ค่ะ สถิติย้อนหลังเพิ่นก็ถือว่าโอเคค่ะพี่น้อง นำมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นำมาให้เบิ่งสามแบบสามสไตล์ค่ะพี่น้องค่ะ และมีอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะท่านนี้ก็เข้าดีงวดที่แล้วนี่ก็เข้าเก้าเจ็ดตรงๆล่างตรงๆเลย งวดนี้เอามาให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง เลขของเพิ่นก็มี แปดหกสี่ หกหนึ่งห้า สี่เก้าหก หกสี่หนึ่งห้าเก้าหก เก้าหกนี่ก็สิไปชนกันกับอ่าแอดเปิลบางหนึ่งหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิ่งล่างเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สามศูนย์สามหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง เลขศูนย์หนึ่งนี่ก็สิไปชนกันกับ อ่าแม่น้ำหนึ่งงวดนี้ก็ เอาของแม่น้ำหนึ่งมาฝากนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแอดนี่ก็ท่านนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเบิ่งในเพื่อนๆชม เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะขออนุญาต เจ้าของข้อมูลนำค่ะ นี่ค่ะชื่อเพิ่น อยู่ข้างล่างเป็นภาษาปากีสเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีของ แม่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ของแม่น้ำหนึ่ง งวดที่แล้วแม่น้ำหนึ่งเนี่ยก็เข่านะคะแตก ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ นำมาฝากเพื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์หนึ่งก็ไปชนกันกับแอดบางหนึ่งหันเนาะค่ะหกเก้าก็ชนกันสามแอดเลยหกเก้าหกเจ็ด แม่น้ำหนึ่งนี่ให้สามตัวแล้วเพิ่น เน้นให้เน้นให้สามตัวค่ะพี่น้องค่ะก็สิรอเพิ่น แนวทางเพิ่นอีกเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่บ่อยๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่น้ำหนึ่งด้วยนะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเห็นในเพื่อนๆชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็ขอกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะเพื่อมีคลิปใหม่ๆเพื่อมีตัวเลขใหม่ๆจะได้ นำมาฝากเพื่อนๆอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ